ปู
รับมือหนึ่ง ยืมให้ยืมไปเนาะ
ครับปู่
ถึงแล้วนะลูกเนาะอืมมันได้แค่นี้แหละ เอออีนั่งเขียวก็จำเป็นคนขายของผงกระตุกอีพอขายก็บ่ได้ว่ากัน ของเราหมดอืม ได้ไปยืมทุนใหม่เรื่อยเลย น่าเห็นใจเนาะลูกเนาะนี่แหละความทุกข์ความยากของลูกของหลาน ชั่วที่ได้เงินได้ข้ามมาแก้ปัญหาเนาะลูกเนาะ เออผู้ใดก็ได้เอาคอยคือคอยสั่งไปแล้วลูกเด้ออ้าวหมดยัง คือคือได้ถึงลูกดอกบานน้ำปากข้าว เป็นเงินเสียงคือจอกจอกเลย แคบคือเก่าอืมเก่งงามได้ก็แคบคือเก่าเนาะ
ครับปู่
อ้าวบาดนี้พ่อขออวยพรให้ลูกให้หลานมามือนี้นะลูกเนาะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่คือพระค้าปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าท้องมือนี้ลูกหลานนำปัดกูปัดไก่มาร่วมทาง ขอให้ลูกหลานทั้งท้องมือโขกมือรากมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาภาระเจริญเจริญแล้วลูกเด้อห่างมือยืนได้ หึงหึงรวยรวยอย่าลืมท้ายก้าวนะลูกนะอ่าเจริญลูกเจริญ
สาธุ สาธุปู่ ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับทั้งช่องแอดยิ้มแล้วก็ทั้งช่องแตงโมนะครับเนาะอ่าช่วงเช้าๆครับอ่าทั้งช่องก็ได้อ่าต้อนรับคุณพ่อเพิ่นครับมาจากต่างจังหวัดครับเพิ่นก็ ถือว่าเพิ่นมีโชคมีหมานก็ได้ครับที่เพิ่นครับก็นำต้นบักขามใหญ่เนาะครับเนาะมาถวายปู่ครับเพิ่นก็มาจากต่างจังหวัดครับเพิ่นก็มีโชคมีหมานอยู่กับปู่เป็นตลอด ครับก็ เอฟ ซี ก็ฟังคลิปปู่ดีๆก็ติดตามดีๆครับเฮาก็อาศัยบุญบารมีครับเพิ่งพาโชคลาภนำเพิ่น ครับก็ฟังคำเว้าคำจาของปู่ดีๆเด้อครับเด้อมื้อนี้มีความหมายเด้อแตงโม
อืม
ครับเพราะว่ากะปู่ก็ให้แนวทางเพิ่นค่อนข้างที่ มีความหมายครับผม
ค่ะ
ครับก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆครับมื้อนี้ปู่เกริ่นขึ้นที่แรกเนาะครับเนาะก็ฟ้าวไปจัดไปหาปู่ว่ามื้อนี้วันวันที่เท่าใดยิ้มว่าซั่นว่า ปู่ว่าวันที่ยี่สิบห้าเบิดมื้อว่าซั่นว่า
แม่นค่ะ
ครับอ้าวห้าน้อยหรือว่าอ่าเป็นอาหารรายวันมื้อนี้
ค่ะ อาหารรายวันมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าอาหารอ่ารายวันมื้อนี้ก็ฟ้าวไปหยิบไปหา ครับผม ครับอ่ามื้อนี้ก็ปู่ก็เว้าค่อนข้างที่ดีแอดยิ้มขึ้นหอที่แรกเนาะครับเนาะครับขึ้นหอที่แรกครับปู่ก็เว้าเรียงถามว่ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยิ้มซั่นว่าวันที่ยี่สิบห้าเบิดมื้อมันบ่ยิ้มซั่นว่า
ค่ะ
อ้าวรายวันมื้อนี้ฟ้าวไปหยิบไปหาไว้เด้อครับเด้อครับรายวันมื้อนี้ยี่สิบห้านี่ครับอ่ายี่สิบห้าเอาขึ้นปู่ขึ้นใหม่ๆ
ค่ะอาหารกลางวันค่ะ
อาหารกลางวันมื้อนี้ยี่สิบห้าเด้อครับเด้อครับปู่ว่ายี่สิบห้าเบิดมื้อบ่แน่เด้ปู่เว้าเปรียบเปรยมื้อนี้ยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบห้าสิมาเบิดมื้อเด้
ค่ะ
ครับปู่ว่าวันที่ยี่สิบห้าเบิดมื้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับก็พิจารณาดีๆครับของรายวันครับก็จัดตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นเอ่อเวลานี้เป็นต้นไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าห้าน้อยเนาะครับเนาะครับสำหรับปู่ว่าอ่าเสาสิบห้าต้นได้ไปเช็คเบิ่งบ่ยิ้มซั่นยังอยู่คือเก่าบ่ซั่นว่า
อืม ก็บ่แน่เด้อค่ะ
ครับเสาสิบห้าต้นปู่บอกว่าไปเช็คเบิ่งให้เด้อยิ้มเด้อพอจะไปนับเบิ่งอีกคือรถหินนี่แหละครับรถหินปู่ว่ามีจักมีอ่าเขาลงใจให้จักรถไอ้ยิ้มซั่นว่าครับอ่าทั้งช่องก็เลยบอกว่ายี่สิบสี่รถอ่าพอสิไปเช็คเบิ่งมันสิกาดสิเกินสิพอบ่คันบ่พอจังใดเฮาก็สั่งใหม่ว่าซั่นปู่ว่าอากาพิจารณาดีๆหินมีอยู่ยี่สิบสี่รถตามที่จริงปู่บอกว่าหินมีอยู่สิบแปดรถ
ค่ะ
ครับอากาพิจารณาดีๆนะครับเด้อทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับเสาศาลามีสิบห้าต้นครับกาพิจารณาดีๆครับเด้อฟังคลิปดีๆฟังคำเว้าคำจาปู่ดีๆครับแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับผมงวดทุกงวดเนาะครับเนาะปู่บอกว่าต้นบักขามมีอยู่สิบเก้าต้น
ค่ะ
ครับไอ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ครับสายบุญของปู่ครับนำต้นปัจจัยต้นบักขามใหญ่มาอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
ครับเพิ่นก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ไกลเติบแต่ว่าเพิ่นด้วยความศรัทธาครับเพิ่นมีโชคมีหมาน
ค่ะ
ครับเพิ่นได้ลั่นวาจาไว้กับปู่ครับเพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็ได้นำต้นบักขามใหญ่มาถวายปู่
ค่ะ
ครับกะปู่ก็เลยบอกว่างวดนี้ปู่ก็เลยจัดให้เพิ่นเลยครับต้นบักขามใหญ่มีเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดต้นครับแต่ว่าปู่ก็บอกปู่ก็ปล่อยเก้าเจ็ดตั้งโดนแล้วเด้แตงโม
แม่นค่ะ
ครับปล่อยไว้แล้วแม่ครู่เพิ่นก็ไปหยิบไปหาเก้าเจ็ดไว้เด้
ค่ะ
แอดยิ้มแห่งว่าสิบ่ซื้อหลายตัวโยสลากกินแบ่งรัฐบาลแอดยิ้มแห่งว่าสิซื้อแต่สิบแปดตัวเดียวครับนะก็ใจก็ยังยืนยันคือเก่าล่ะ
ค่ะ หยิบบ่ได้เดะ
ครับ
สิบแปด เพราะว่าปู่ให้ไปหยิบท้ายอยู่เก้าเดะยิ้ม
หยิบท้ายอยู่เก่ามาครับอ่ายิ้มเอาเลขท้ายสองตัวก็ได้ครับเลขแล้วมันเลขท้ายสองตัวก็ได้ครับยิ้มบ่หวังอ่ารางวัลใหญ่คือป๋าเพิ่นดอก
ค่ะ ค่ะ
ครับป๋าเพิ่นเพิ่นมีโชคใหญ่ปู่บอกว่าป๋าท่านนี้กับกับไอ้คุณแม่เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
จะมีโชคใหญ่
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ฟังดีๆนะครับเด้อครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดยิมครับไอ้แตงโมครับผมครับป๋าท่านนี้จะมีโชคใหญ่
ค่ะ
ปู่เลยบอกให้เพิ่นไปหยิบเลขท้ายรางวัลมีเก่า
อืม
ครับให้มีเก่าครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดครับอยากได้โชคใหญ่นำเพิ่นครับฟ้าวไปหยิบเด้อครับเด้อรางวัลเลขท้ายให้ติดเก่า ครับผมรางวัลเลขท้ายให้ติดเก้าเลยครับเด้อครับรางวัลที่หนึ่งก็ว่าได้เด้อรางวัลใหญ่
อืมค่ะ
ปูว่าเพิ่นสิมีโชคใหญ่ครับรางวัลที่หนึ่งอาจจะมีเก้าอ่าปูแต่ว่าปูบอกมีเก้าแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับปูบอกสองมือเด้ครับป้าท่านนี้ครับมาครับก็เป็น เอฟ ซี คันที่ครับมีเสียมีซีมีเอ่อมีซื้อมีเสียงใหญ่เติบอยู่แล้วครับครับเพิ่นมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็มีโชคมีใหญ่อ่ามีโชคมีหมานครับพอสมควรครับวันนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็บ่ได้หลายดอกครับได้สามแสนว่าซั่นว่า
โอ้
ครับได้สามแสนได้บ่หลายครับได้น้อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายใบเงินโอ้ถ่ายใบเงินใจเย็นๆนะครับเด้อใจเย็นๆครับเวลาเบิดมือครับผมอ่าเลขถ่ายเงินนะครับเด้อเลขถ่ายเงินครับเลขถ่ายเงินก็สี่เจ็ดอ่าสี่เจ็ดสี่ศูนย์ครับอ่าสี่เจ็ดสี่ศูนย์เป็นของห้าน้อยมื้อนี้นะครับเด้อห้าน้อยมื้อนี้ครับผมอืมสี่เจ็ดสี่ศูนย์ครับครับส่วนปูบอกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานมื้อนี้สำหรับห้าน้อยครับหรือว่าอาหารกลางวันครับยาวฮอดพุ่นละครับของประเทศเพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งครับก็อย่าลืมไปหยิบไปหาไว้ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าและก็เลขท้ายเงินครับสี่เจ็ดสี่ศูนย์ครับพี่น้องครับที่แรกปู่ก็บอกป้าท่านนี่ครับบอกว่าอายุเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดอ่าอายุเพิ่นเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปีหรือว่าอายุเจ็ดสิบปีครับอายุเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปีเอาอายุเพิ่นเจ็ดเจ็ดสิบปีมาลบออกเหลือเท่าใดยิ้มมาท่านว่าครับมันก็เหลือสองร้อยโอ้เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับเหลืออายุเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดปีครับปู่บอกว่าตัวนี้คือสิได้กินยากแท้ปู่ว่าลูกหลานสิบ่ได้สิบ่ได้ท้อกันว่าซั่นว่าสองเจ็ดเนี่ยครับกะ เอฟ ซี ท่านใดครับกันไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ไปหยิบไว้เด้อครับเด้อสองเจ็ดครับปู่เลยบอกว่าเอาจังซี่ยิ้มว่าซั่นว่าคันพ่อเพิ่นปู่เพิ่นป้าเพิ่นครับมีโชคมีหมานแล้วครับให้เอารถยิ้มครับไปขนต้นเงินมาซอยครับไปขนต้นเงินมาซอยอาทะเบียนรถแอดยิ้มก็คือสี่หนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
ครับให้ไปเอารถคันของยิ้มนี่ไปขนต้นเงินมาซอย
ค่ะ
อ่าป้าเพิ่น
ค่ะ
ครับมันค่อยสิได้ทั่วกันว่าซั่นว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ให้พี่น้องเราจดเอาเนาะ เพราะว่าปู่บ่ให้ยิ้มเว้าดู๋ค่ะ สำหรับทะเบียนรถค่ะ
ครับปู่บ่ให้ยิ้มปู่บ่ให้ยิ้มเว้าดูครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อครับหูดสิบปากไว้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
<laughs> ครับกาพิจารณาเบิ่งให้ เอฟ ซี ฟังคำเว้าคำจาของปู่ไว้นะครับเด้อครับผมฟังดีๆพิจารณาคักๆครับผมสี่หนึ่งศูนย์หกครับครับอันนี้ของหนึ่งกันยายนนะครับพี่น้องเด้อครับหนึ่งกันยายนครับ เอฟ ซี กับเบิ่งดีๆพิจารณาคักๆครับกับว่าเนี่ยครับอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หรือว่าศูนย์หกหรือว่าหนึ่งหกพี่น้องเพราะว่าปู่ก็บอกป๋าเพิ่นไปหยิบสิบเก้าไปเติมน้ำมันได้สิบเก้า
ค่ะ
ครับให้ป๋าเพิ่นไปเติมน้ำมันสิบเก้าถามไปเจ้าของปั๊มก่อนมีน้ำมันเอ่อเติมสิบเก้าวะครับคันบ่มีปู่บอกว่าบ่ต้องเติม
ค่ะ
ครับอ่า ครับผมอ่าปู่ก็บอกให้แอดยิ้มเอารถคันของแอดยิ้มไปแก้ต้นเงินมาซอยเพิ่นนะครับเด้อครับ เอฟ ซี ก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนี่แหละครับเฮาก็เพิ่งพาอาศัยครับดวงโชคชะตาของเพิ่นเนาะแตงโมเนาะครับเพราะว่าผู้เพิ่นมีโชคมีหมานครับเฮาก็ต้องเพิ่งพาเพิ่นครับสำหรับเอารายวันมื้อนี้ครับก็หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดสี่ศูนย์เป็นเลขเงินนะครับเด้อเลขถ่ายเงินที่ปู่บอกแอดยิมเอาอ่าอ่าปัจจัยหรือว่าเงินเนี่ยครับไปให้ปู่เบิ่งว่ามีรางวัลบ่ครับจะให้ลูกหลานมื้อนี้เทิงค่ารถหินเทิงสิ่งของหลายสิ่งหลายอย่างปู่บอกครับสิซื้อได้ซื้อของหลายอย่างได้แตงโมเพราะว่าจะได้เฮ็ดห้องน้ำแม่นบ่ครับเพราะว่ากำลังจะสร้างห้องน้ำเพราะว่ารถหินก็เข้าไปแล้วครับบัดนี้ปู่ก็เลยเอาบอกแอดยิมเอาเงินมาเบิ่งแหน่ซั่นว่าเอามาเบิ่งก็ได้เลขเดี๋ยวนี้ครับสี่เจ็ดสี่ศูนย์เลขไทยครับสี่เจ็ดสี่ศูนย์นะครับเด้อครับผมครับปู่ก็บอกว่าอาหารกลางวันมื้อนี้ก็มีสิบเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า
ค่ะ
แล้วก็สองห้านะครับอ่าปู่ว่ายี่สิบห้าเบิดมื้อเด้
ค่ะ
ครับอย่าลืมเด้อสองห้ายี่สิบห้าเบิดมื้อนะครับคำว่ายี่สิบห้าเบิดมื้อมันก็จะออกเบิดมื้อแล้วครับครับ เอฟ ซี กับเบิ่งดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเนาะครับ เอฟ ซี
ปู่ร้อยเว้า
ครับ
<chuckles> ห้าสอง
ห้าสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่า
ค่ะ ปู่ห้าสองเจ็ดปู่ร้อยเว้า <chuckles>
ก็อย่าลืมนะครับเด้อเพราะว่าวันที่ห้าเป็นมื้อสันวันดี
อืมค่ะ
ครับวันที่ห้าวันที่สองไอ้สันวันดีครับ
ปู่ตาลอย ลอยเว้าเนาะ แตงโมก็เลยจดไว้ค่ะ
ครับที่แรกตามที่จริงมันจะเก้าสองเจ็ดเด้
ค่ะ
ครับปู่ว่าห้าสองเจ็ดว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับเพราะว่าวันที่ห้าปู่ก็ย้ำมาแล้วว่าเป็นครับผมมันตรงกับเลขอ่าอ่าอันละครับเลขดังละครับผมครับมันเก้าสองอ่าเก้าสองเจ็ดเนาะปู่เนาะเออเนาะ เอฟ ซี มันบ่ปู่บอกว่าเก้าสองไอ้เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปีแอดยิ้มเป็นหยังคือเว้าลงหน้าลงหลังบ่มื้อนี้ครับเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปีปู่บอกว่าเอาอายุป้าท่านป้าป้าเพิ่นครับมาลบออกเจ็ดสิบปีเหลือเท่าใดมันก็เหลือเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ
ปู่วัดย่านลูกหลานบ่ได้บาดนี้
ค่ะ
ครับปู่ฮู้จักเลยไอ้แอดยิ้มก็ว่าโอ้ได้บ่ล่ะปู่อือปู่ย่านลูกหลานบ่ได้ปู่ฮู้จักก็เด้ครับว่าตัวเลขตัวนี้มันหาซื้อยากสองเจ็ดนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับผมปู่เลยบอกว่าคำนวณไปไอ้ปู่นั่งสมาธิโดนเติบปู่เลยก็บอกว่าให้เอารถคันของยิ้มไปขนต้นเงินมาซอย
ค่ะ
ครับอ่ะอันนี้ปู่บอกแล้ว เอฟ ซี ก็พิจารณาแล้วก็ทบทวนเบิ่งคักๆกับปู่ก็บ่ให้เว้าดูยันลูกหลานบ่ได้อ่าครับก็คือว่าปู่บอกกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อโชคโชคมันๆลำๆรวยๆครับคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาครับผมคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาปู่ก็บอกให้อ่าป้าเพิ่นครับไปหยิบเติมน้ำมันหนึ่งเก้าละไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าหนึ่งเก้าครับ ครับกับพิจารณาดีๆครับเด้อทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับกับทะเบียนคันของแอดยิมครับกับไปพิจารณาไว้ครับสี่หนึ่งศูนย์หกครับกับพิจารณาเบิ่งครับหรือว่ามันจะเป็นหนึ่งหกหรือว่าศูนย์หกอ่ากับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับสุดท้ายนี้แอดยิมก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาครับขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆกับสำหรับ เอฟ ซี ท่านที่เดินทางไปค้าขายเนาะครับเนาะก็ให้ระมัดระวังนะครับว่าช่วงนี้มันหนาฝนครับว่าว่าไปทำการทำงานครับก็ให้เดินทางด้วยความระมัดระวังครับถนนเลื่อนลื่นเนาะครับเนาะสัญญาสัญญาณบ่ชัดเจนประการใดทั้งช่องก็กราบขอโทษขออภัยครับเพราะว่าฟ้าครึ้มครับมันอาจจะ สัญญาณบ่ดีปานใดครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับลำลำรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับเด้อครับอย่าลืมเด้อครับยี่สิบห้า สองห้าเบิดมือว่าซั่นปู่ว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเบิดมือครับก็ เอฟ ซี ท่านใดจะไปเสี่ยงโชคว่าเป็นฮานอยหรือว่าอาหารกลางวันครับก็อย่าลืมสองห้าติดไปพร้อมหนึ่งเก้า สองห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขท้ายเงินเนาะครับเนาะสี่เจ็ดสี่ศูนย์ครับก็อย่าลืมสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ